การเสนอขอพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์และเหรียญจักรพรรดิมาลาประจำปี 2566 ของข้าราชการหรือพนักงานท้องถิ่นลูกจ้างประจำและผู้ปฏิบัติงานในหน่วยงานตามกฎหมายจัดตั้งขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ข้อที่3เนี่ย ให้ตรวจสอบผู้เสนอขอพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ว่าจะต้องไม่มีลักษณะต้องห้ามนะครับลักษณะต้องห้ามตามข้อ 12 ของระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรี พุทธศักราช 2564 ซึ่งมีอยู่ด้วย 5 ประการด้วยกันนะครับถ้าอยู่ใน 5 ข้อนี้เนี่ยถือว่ามีลักษณะต้องห้ามนะครับมีอะไรบ้าง 3.1 ก็คือเป็นผู้ที่เคยมีพระบรมราชโองการ หรือทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานพระบรมราชานุญาตให้เรียกคืนเครื่องราชอิสริยาภรณ์เว้นแต่ เมื่อเรียกคืนแล้วได้รับพระราชทานคืนมาในภายหลังนะครับต่อมา 3.2 เนี่ยเป็นผู้เคยต้องรับโทษจำคุกโดยคำพิพากษาถึงที่สุดให้จำคุกเว้นแต่เป็นโทษสำหรับความผิดที่ได้กระทำโดยประมาทหรือความผิดลหุโทษ ต่อมาลักษณะต้องห้ามในข้อที่3เนี่ยเป็นผู้ที่อยู่ในระหว่าง ถูกกล่าวหาว่ากระทำผิดวินัยอย่างร้ายแรงและถูกตั้งกรรมการสอบสวนหรืออยู่ระหว่างการพิจารณาโทษทางวินัยหรืออยู่ระหว่างอุทธรณ์คำสั่งลงโทษทางวินัย ข้อ 3.4 เป็นผู้ที่อยู่ในระหว่างถูกกล่าวหาว่ากระทำผิด ทางอาญาและอยู่ระหว่างการสอบสวนของพนักงานสอบสวนหรืออยู่ระหว่างการดำเนินคดีอาญาในศาลหรือได้มีคำพิพากษาแล้วเนี่ยคดียังไม่ถึงที่สุด เว้นแต่พนักงานอัยการรับแก้ต่างคดีนั้นหรือเป็นความผิดที่ได้กระทำโดยประมาทหรือความผิดลหุโทษหรือความผิดที่มีโทษปรับสถานเดียวนะครับนี่ก็เป็น ในข้อห้ามข้อที่4นะครับส่วนลักษณะต้องห้ามในข้อที่5เนี่ย เป็นผู้ที่อยู่ในระหว่างถูกกล่าวหาว่ากระทำผิด และอยู่ระหว่างการไต่สวนตามกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและการปราบปรามการทุจริตหรืออยู่ระหว่างการไต่สวนข้อเท็จจริง ตามกฎหมายว่าด้วยการ ตามกฎหมายว่าด้วยมาตรการของฝ่ายบริหารในการป้องกันและการปราบปรามการทุจริตนะครับนี่คือ5ข้อที่เป็นลักษณะต้องห้ามของผู้ที่จะเสนอขอพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ตามระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีพุทธศักราช 2564 นะครับ